ไปดูเรื่องของการเดินหน้ากวาดล้างนะครับบ่อนการพนันกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับเป็นการสนธิกำลังกันระหว่างตำรวจทหารนะครับเข้าไปทลายบ่อนการพนันใหญ่ในซอยเสือใหญ่อุทิศครับสามารถที่จะจับกุมนักพนันนะครับได้ถึง หกสิบห้า คนนะครับและเจ้าที่บอกว่าระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากๆบ่อนพนันนี้นะครับเป็นบ่อนพนันของเฮียเส่ยนะครับก็อยู่ในซอยเสือใหญ่อุทิศนะครับเจ้าที่ทั้งตำรวจทหารก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นเป็นอาคารพาณิชย์เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งเก้าหก ในซอยเสือใหญ่อุทิศนะครับหลังจากสืบทราบมานะครับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแล้วก็มีนักพนันจำนวนมากเนี่ยเข้ามาเล่นการพนันนะครับที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นเนื้อที่กว่าห้าร้อยตารางวาด้วยกันปรากฏว่าจากการตรวจสอบนะครับพบว่าทางเข้าเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่มีประตูทางเข้าแค่ทางเดียวนะครับระบบนี่ป้องกันแน่นหนามีประตูถึงสองชั้นนะครับชั้นแรกเป็นประตูไม้ติดระบบคีย์การ์ดส่วนประตูชั้นที่สองนะครับเป็นเหล็กนะฮะเมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปเนี่ยก็พบนะครับนักพนันนะครับกำลังเสี่ยงโชคกันอยู่เลยมีทั้งพนันไฮโลนะครับมีพนันเสือมังกรด้วยเจ้าที่ก็สามารถจับกลุ่มนักพนันทั้งหมดหกสิบห้าคนเป็นผู้ชายสี่สิบห้าคนเป็นผู้หญิงยี่สิบคนด้วยกันนะฮะจำนวนนี้ก็เป็นชาวต่างด้าวถึงยี่สิบเอ็ดคนแล้วก็พบอุปกรณ์ในการเล่นการพนันแล้วก็เงินสดอีกเกือบเกือบ สองแสน บาทจึงตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลางนะครับแล้วก็นำไปเป็นหลักฐานนะครับส่งไปสืบสวนขยายผลต่อครับ
ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านี่เป็นบ่อนใหญ่เลยนะคะเปิดมานานกว่าหนึ่งปีแล้วค่ะโดยที่มีนายกฤษดาศิลปานนท์รับเป็นผู้ดูแลบ่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายและข้อหาเปิดให้มีการลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายสองกระทงค่ะส่วนนายสมชายแฮกระโทกอายุ สี่สิบเจ็ด แปด ปีคนนี้เขารับว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่นะคะก็เลยโดนหนึ่งข้อหาค่ะจัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันก่อนที่จะควบคุมตัวทั้งหมดไปที่สน.พหลโยธินเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักนะครับของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะครับในการเดินหน้านะครับกวาดล้างการพนันนะครับถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับหากมีเบาะแสนี่สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ค่ะ